สวัสดีค่ะ อยู่กับพันนะคะ แล้วก็อยู่ในเกม Identity v แล้วก็เป็นโหมด 8v2 นะคะ ก็อยู่กับเกอิชาและก็ ยมบาลเพื่อนมันเอง <laughs> เอาล่ะ ได้เวลาจับลูกนั่งบั้งไฟพญานาคกลับบ้านแล้วจ้ะ อู้โทรศัพท์ โทษทีนะฉันยังไม่มีตังค์ค่ะ ฉันต้องใช้ตังค์มาหยดตู้ โอ้เยี่ยมมาก โอ้ขอบคุณจ้า เอาล่ะ โอ้ เจอหนึ่งคนต้องไปฝั่งนู้นแล้วล่ะ แหม ต้นเกมที่เขาห้ามปั่นไฟพลาดกันเลยนะคะ ไม่งั้นโดน อ้อยิงตาบอดโดนเรียบร้อยแล้ว อ้าว เยี่ยมมาก ดักไว้ให้เลยเหรอหืม แค่เนี้ยนะ ไม่ต้องหรอกมั้ง เอามาเอามา หาคนไม่เจอเจอแล้ว เดี๋ยวแม่จะต้องจับบั้งไฟกลับบ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว นางคนสวนกลับมาเดี๋ยวนี้นะ นางกาฝาก ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ มันลงไปแล้ว เฮ้ย มีตั้ง600เนี่ยซื้อได้บ้างเนี่ยขอดึงหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล ขอโทรหาสามีก่อนนะคะ อะไรไม่ได้เลย <laughs> แต่ต้องขอตัว อ้อผิดแค่โอ้ เจอคนด้วย ฮะ มาผิดเวลาแล้วจ้ะ แม่ลัดดาแลนด์ใช่ปะ ลัดดาแลนด์ลัดดาแลนด์ โอ้ มาหาแม่มา มาหาแม่มา มา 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 ตีไม่โดนสักทีเนี่ยอยู่ไหนอ๋อ อยู่ไหนกันนะอ๋ออยู่นี่ ทนไม่ไหวแล้ว แกอยู่ตรงนั้นไปเลย ไม่ต้องกลับมาหาแม่ ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกช็อกสุดขีด แกปีนหน้าต่างผิดเวลาแล้วค่ะ เอาล่ะ บทลงโทษที่หนีแม่ไปซื้อ หนีแม่ไปงานงานอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ ไปงานแต่งงานใช่ไหม ไม่เลยแค่แม่ หนูแค่ไปสุสานเอง เด็กผู้หญิงบ้าแล้วไปสุสานกลับบ้าน ต้องกลับบ้านไปหาแม่ ไม่เลยแค่แม่หนูยังไม่ได้สวดมนต์เลยอ่ะอ๋อ เลิกพูดมากได้แล้วเนี่ยเปิดประตูหน่อยนี่มันตู้นี่นะ ขอเปิดดิบ้าง แวบแวบ ไม่มี ไม่มี อึบอึบ ปิดก่อน ปิดทำไมก็ไม่รู้ เอาล่ะ จะมีใครมาช่วยเธอไหมนะ ตกแตกตกแตกคนโดนจับเยอะเลยแฮะ โอ้ นี่แกคิดว่าแกจะหนีพ้นระงั้นเหรอ โอ้ไม่กลับมาแล้วค่ะ ไม่กลับมาแล้ว โอ้โดนจับคว่ำเลยไอ้คนนั้นก็โดนตีไปแล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเอง ขอบคุณครับเจ้านายใครที่ไหนกันยะฉันและเพื่อนอู้แหลกแหลกทำไมเล่น 8v2 ทีไรแหลกทุกทีเลยอ่ะ นะเดี๋ยวมันดิ้นหลุดก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้องรีบต้องรีบต้องรีบกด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 โอ้เกือบแล้วมิล่ะ เอาล่ะ เฝ้ามีตั้ง 3,000 ซื้อของก่อนดีกว่า แม่ขอซื้อของก่อนนะ ฮัลโหลฮัลโหลขอซื้อ ฉันต้องรีบซื้อแล้วล่ะ มันหลุดไปแล้ว <laughs> แม่แหลกมันเป็นเพราะการแหลกใช่ไหมเฮ้ยหญิงตาบอดใส่ชุดเค้กเหรอ Happy Birthday บ้าอะไรเราแกนิ่งไปซะเลยอีนางหมออีนางหมอแกโดน อีนางหมอ โอ้ เอาล่ะเก็บไว้ โอ้กล้ายิงแม่ได้อย่างไรกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นาย ชื่ออะไรนะ นายดินระเบิด นักสำรวจแร่ใช่ไหมนักสำรวจแร่ชื่ออะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกดินระเบิดละกันเห็นมันชอบใช้ระเบิดพุ่งยันจังเลย คนนั้นชื่อดินระเบิดค่ะ ค่ะค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ จะจำกัดนักสำรวจแร่ก็ต้องเป็น ขวดบรรจุควันค่ะแล้วก็ขอโขนดำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุยภาษาอะไรของฉันเนี่ยเอาละปุ้ง หยิบโอเค นายดินระเบิดอยู่ไหนคะ อ๋อนั่นไงอยู่ทางนั้นใช่ไหม ซ่อมหน่อยพังพัง เย้ กลับมาให้แม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะ นั่น ใครกันนะอ๋ออีนางหมอนี่อีกแล้วเหรออ้าวโหฉันมีตัวช่วย ไอ้เขาไม่อยากเอื้อ ถือว่าโดนไปหนึ่งที ฉันต้องจับ ฉันรำคาญไอ้ไม้นี่จังเลยอ่ะพุ่งทีไรก็ติดตลอด เอาล่ะ อ๋อโหเขามาพอดีเลยเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ย พังก่อนพังก่อนเอื้อ จัดการต่อด้วยนะเพื่อน เจอแล้ว อยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนั่นไง พุ่งได้นิดเดียวโหแกล่อนต่างกลับไปเหรองั้นเดี๋ยวฉัน จะดักหน้าแกเอง มันล่อนต่างกลับอ่ะฉันเกลียดบ้านหลังนี้จังเลยขอออกก่อนนะ <laughs> เดินแบบผู้ดี อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ พุ่ง ไปไหนแล้วอ่ะมันหนีไปได้แล้วอ่ะฉันเสียเวลาเก๊กท่าออกจากหน้าต่างอ่ะ โอ้ยเสียเวลาเปล่า เฮ้ยเหลือ3เครื่องปั่นกันเร็วจังแฮะ เอาละ ระเบิด ช่างมันเถอะ อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหน อยู่ไหนอ๋อเจอแล้วโอ้โหพุ่งนิดเดียวเสียเวลาจริงเลยอะ เอาล่ะนายคนนั้นน่ะ อยากให้แม่ตีไหมคะ โอ้ มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยโอ้ไม่ได้ละไม่ได้การ มันมีน้ำหอม โอ้โอ้โอ้ไฟช็อตถึงกับแหลกเลยทีเดียว มาให้แม่ตีเดี๋ยวนี้นะนายนักโทษโอ้ยโดนหนึ่งทีรู้สึกสะใจโอ้โหแกช็อตฉันเมื่อกี้ มาให้แม่ตีเดี๋ยวนี้ ว้ายมันไม่โยนอีกแล้วอะ ต้องพุ่งผีใหม่ พุ่งจับลูก เฮ้ย ไม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะ อ้าวปิดหน้าใส่หน้าแม่ได้อย่างไร แม่ทนไม่ไหวเลยนะอยู่ไหน อ๋ออยู่นั่นไง ไม่ให้แม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ให้แม่ตีเดี๋ยวนี้ ผิดเวลามันไม่โดดกลับอะ ว่ามันชูเก่งนะตัวเนี้ยไม่ตีเดี๋ยวนี้โดนสักที สะใจ มาให้แม่จับนั่งนะคะอ๋อนั่นไงเก้าอี้ลูกต้องรู้จักเรียนหนังสือสักบ้างนะเดี๋ยวแม่จะพานั่งเก้าอี้แล้วก็เอาหนังสือมาอ่านนะเอาหนังสือนิยายนะเอาแต่ตัวหนังสือโอเค ครับแม่แล้วทำไมต้องเอาหนังโอ้โหฉันเห็นคนบางคนอู้สองตัวรุมคนเดียว ตีมันตีมัน แต่ตัวนี้ฉันจัดการเอง ไปเฝ้านักโทษนะ ได้อีกหนึ่ง เอาล่ะนักโทษหลุดหรือยังไหนดูสิ อ้าวฉันมาผิดทาง ฉันเจอนางนั่นมันอยู่ตรงนั้นเอาล่ะต้องรีบไปดอกเด็กดอกเด็ก เจอแล้ว เอ๊ะตรงนี้ดูอยู่นิ่งๆนะเนี่ย นี่นะ เอ้าสงสัยจะบั๊กนะ เอาล่ะ แกจะต้องโดนจับนั่งเก้าอี้คาดเวลาไป10 นาทีคือแกตาย เอาล่ะ นักสำรวจแร่ โดนไปแล้วเหรอ นักโทษหลุดแล้วฉันต้องไปตามจับแกอีนักโทษไอ้นักโทษเนี่ย กลับมาตรงนี้นะนางก้อนเมฆแกคิดจะช่วยเพื่อนงั้นเหรอฮะไม่มีทางหรอก โอ้ยมันไปได้อีกแล้วเฮ้ยอีนักแร่ อีนางก้อนเมฆนี่มันช่วยแกตลอดเลยนะ แหม ไม่แม่จับเดี๋ยวนี้ แม่เห็นเก้าอี้ตรงนั้น ไม่นะครับแม่ผมอยากจะออกไปโรดแร่นผมอยากจะไปขุดแร่ไม่ได้แกต้องกลับบ้าน โหยังไม่บินสักทีนี่นะปาใส่หน้าเลย <laughs> นางก้อนเมฆ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อ้าวมันหลุดไปได้ ให้แม่จับเดี๋ยวนี้นะคะ โอ้ อุ้ย อู้ช็อกสุดขีด <laughs> ผิดเวลามากอย่าให้แม่ตีนะคะแม่เป็นคนที่โหดมาก โอเคกลับไปนั่งเก้าอี้อ่านหนังสือเลยเดี๋ยวนี้ มันปั่นกันเร็วจังอะ ไปอ่านหนังสือเข้าใจไหม ครับแม่กลับบ้านไปอ่านหนังสือแกต้องได้เกรด4นะไม่งั้นแม่จะเคาะหัวครับแม่หัวโนเนี่ยถ้าแกได้เกรด1น่ะครับแม่ เฝ้าตรงนี้อะเฝ้า งั้นฉันไปดูฝั่งนู้นให้แล้วกันนะ เอาล่ะนี่ระเบิดตายแล้วต่อไปคือ นักบวชหญิงที่ฉันจับคราวแรกมันหลุดแล้วนี่นาเพิ่งเห็น นี่นักบวชหญิงจะตายเถอะ ฉันจะไปเฝ้าฝั่งนู้น นักโทษมันจะอยู่ฝั่งนู้นอ้อ อยู่ไหมคะ แกว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ให้ผู้ชายจะมาดูฝั่งนี้แกว่ามาเฉยเลยอะ จะว่าไปตุกจับนั่นนี่นะผู้อย่างรู้คนนั้นโดนแล้ว อีนักโทษโดนสักหมัดก็น่าจะดี อ้าวนางก้อนเมฆด้วยเหรอตัวนี้ตัวฉกาจเลยนะเนี่ยให้แม่ตีเดี๋ยวนี้มานะมานะมานะมาให้แม่ตีนะโอ้นั่นนั่นนั่นนะขอให้แม่ตีสักครั้งนะคะ เพราะว่าหนูเป็นเด็กไม่ดี แม่เลยต้องตีไงคะ ที่ไหนแล้วเนี่ย แม่เลยต้องตีไงอุ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะไม่ช็อกสุดขีดแล้วเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันวิ่งหลายช็อตเหลือเกินฉันเริ่มจะมึนหัวกับแกแล้วเนี่ยฮะ อีนางก้อนเมฆไม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะ สวนกันทำไมล่ะ อ้าวผู้อย่างรู้โดนแล้วเหรอพี่อะไรแค่เราแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่มา อุ้ยตอนนี้มันรอดกันเยอะมากเลยอะ ฉันต้องจัดการอีนักโทษนั้นให้ได้ก่อน อยู่ไหนกันนะ เจ้าไปเราก็จัดการได้หลายคนเหมือนกันนะเนี่ย1 2 1 2 3 4จัดการได้ตั้ง4คนแน่อ๋อนั่นไงนักโทษโอ้ ทำไมยิงแม่อย่างนี้ล่ะคะลูกจะเสร็จแล้วจะเสร็จ ไม่เสร็จง่ายๆหรอก ไม่ให้เสร็จง่ายๆหรอกค่ะเอ้ยติดอีกกล่องนี้อีกแล้วอ่ะ เอ๊ะโอ๊ยไม่โดนสักที ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่ให้แม่ตีเดี๋ยวนี้นะคะแม่ต้องการจัดการลูกเอ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่โดนสักทีเนี่ยไอตัวเนี้ยไอ้นี่จูเก่งเหลือเกินอ่ะโอ้โอ้โอ้มันหลุดมันหลุดอะค่ะ เราต้องพุ่งผี อยู่ไหนโอ้มองไม่เห็นโอ้มันแฝงในพงไพร ไปไหนแล้ว มันข้าม ไปจัดการพี่มันวาร์ปได้ไงเนี่ยไม่เข้าใจ เอาล่ะ เราแค่ต้องพุ่งตามมันมันรอดอีกแล้วฉันเกลียดตรงนี้เหลือเกินพุ่งผี แล้วก็ ฉันว่าสกัด ทางไหน ตรงนั้นเหรอเอ้ย ฉันเกลียดบั๊กตรงนี้จังเลยอ่ะ นางขึ้นเมฆ มาให้แม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะแกหลุดไปหลายรอบแล้วฉันเริ่มโมโหแล้ว แกจะแฝงในพงไพรเหรอ หายจริงอ่ะ นี่ไง ให้แม่ตีเดี๋ยวนี้เลยนะมันไม่โดนสักทีอ่ะ อยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว สามตัวไล่สงสัยจะผิดหวังน่าดู อ๋อปานน้ำหมึกใส่ฉันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อมืดหมดเลยอ๋อไม่นะอ๋อมองไม่เห็นอ๋ออ๋อไม่นะไม่ไม่อ๋อไม่ นี่นะอ๋อมันไปอ๋ออ๋อมันอ๋อไม่ มันรอดไปแล้วอ่ะ ต่อไปคือนักโทษอยู่ไหนกัน เหลือแค่นักโทษคนเดียวแล้วฉันเฝ้าตรงนี้เองเธอไปไล่ล่าเถอะ เอาละ คะแนนตั้ง10,000เนี่ยฉันไม่เดี๋ยว เอาละเฝ้า เฝ้า เฝ้า เฮ้ยนักโทษมาทางนี้สิแม่รออยู่นะ แกก็ไปเฝ้าไปทางนู้นสิมันก็ไปทางนู้นหรอก นักโทษอยู่ไหนคะลูกเดี๋ยวแม่จะพาให้ เห็นไหมก็บอกแล้วให้ไปเฝ้าประตูฝั่งนู้นน่ะมันไปแล้ว ทำท่าเคารพแป๊บยังไงฉันก็จะชนะนะ เอ้ย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับเกอิชาแล้วก็ ยมบาลนะคะก็ถือว่าชนะแล้วนะ <laughs> เอาล่ะ แล้วเพื่อนจะหายไปไหน ฉันหาเพื่อนไม่เจอเอาล่ะ ถือว่าเราก็ผ่านแล้วกันเราชนะนะคะ ถึงมันจะไม่ได้เก็บ4ก็ได้ถึงว่ามันจะไม่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก็บ8ก็ตามอ่ะ น่าสงสัยจังเลยอ่ะ เอาล่ะแค่นี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายเกอิชาไปแล้วค่ะ